ทุกคนเคยฟังเพลงนี้กันแล้วใช่ไหมครับ และรู้ไหมครับว่าเพลงนี้มีความลับที่น่ากลัวถูกซ่อนเอาไว้ โดยเพลงนี้มีชื่อว่า Mesmerize Miku and Teto เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกและมี MV ที่ดูเพลินมากๆเลยนะครับ และเจ้า MV ตรงนี้แหละ เราจะมาแกะความลับของมันกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เนื้อเพลงของเพลงนี้เนี่ยคือการที่มิกุต้องการหลุดจากความรู้สึกแย่ๆ โดยทางด้านเทโตะเลยคำแนะนำในการสะกดจิตเป็นทางออกนะครับ โอเคเอาเป็นว่าเรารู้กันคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ในช่วง 0.36 วินาที เทโตะได้แอบทำการขอความช่วยเหลือนะครับ ด้วยการใช้ sign language หรือว่าในการใช้ภาษามือนะครับ ในช่วงเวลา 0.50 วินาทีนะครับ เทโตะเธอเนี่ยได้แอบกระพริบตาเป็นรหัสมอร์สที่แปลว่า SOS หรือแปลว่าความขอความช่วยเหลือนะครับ ในช่วง 1.09 วินาที ในช่วงทายคำศัพท์นะครับ หรือว่า Quiz Time ถ้าเราเอาตัวอักษรข้างหน้ามารวมกันจะได้แปลว่า help ที่แปลว่าช่วยด้วยนะครับ ในช่วง 1.18 วินาที เทโตะเธอนะครับ ได้ใช้ภาษามือที่แปลว่า help me หรือแปลว่าช่วยฉันด้วยนะครับ ในตอน 1.20 วินาที มิกุนางได้โดนทำการสะกดจิตในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้จากดวงตาที่มองแกว่งไปแกว่งมา และเนื้อร้องในท่อนนี้นะครับ จะมีการพูดถึงในการสะกดจิตนะครับ ในช่วง 1.40 วินาที เราจะสังเกตได้ว่าเทโตะนั้นแอบมองมิกุและมีเหงื่อออกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าเธอนั้นแอบกังวลเกี่ยวกับมิกุเห็นได้ชัดเลย และในซีนสุดท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าเทโตะนะครับแอบยิ้มก่อนจบคลิปนะครับ ซึ่งมันอาจจะสื่อได้ว่าเธอนั้นได้รับผลกระทบจากการสะกดจิตไปแล้วนะครับ หรือไม่เธอก็ยอมรับการสะกดจิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปแกะความลับเพลง Mesmerize เป็นยังไงกันบ้างครับ แค่เพลงเพลงเดียวเนี่ย ที่มีจังหวะกับตัวละครเต้นอยู่ใน MV เนี่ย จะสามารถซ่อนความลับอะไรแบบนี้ไว้ใน MV ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครสามารถหาได้มากกว่าผมสามารถมาแชร์กันได้เลยนะครับ